ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีชม ก็ขอเสียงอภัยนะวันนี้ก็อยู่กันในแบบที่ชื่อว่า Boost This Survivor Eat List แล้วทำไมเสียงแถวนี้นี่มันมี
อ่าให้
โอ้ย ขออภัยเสียงด้วยนะครับ
อ่ะฮะเนี่ยเหรอ
ขออภัยเสียงด้วยนะครับ ขอโทษที่มีเสียงครับ เพราะว่าพ่อแม่ตอนนี้มีพ่อแม่อยู่ก็ ก็ ไปคุยตรงอื่น ไปคุยตรงอื่น
กินยังอ่ะเรียกว่าเรียกว่านั่น
ไปคุยตรงอื่น โอเคนะ เพราะว่าเราไม่มีห้อง cast เนี่ยเราก็ลองมา cast ห้องข้างล่างเนี่ยแล้วก็แบบนี้เหมือนกับอารมณ์เหมือนกับ แบบทั่วๆไปแบบที่มันได้ยินอะไรกันนะครับ โอ้ยครับ เดี๋ยวเราจะ
กินไม่ได้กินยาละ เออกินข้าวก่อนตั้งนะ
ก็คือใน map นี้นะครับ เป็น map ที่ไม่อยากเล่นเลยนะครับ คือ ไปเล่นแล้วไม่อยากเล่นเลย คือเราเคยเล่นสักสองรอบแล้วนะครับ นี่เราเปลี่ยนเป็นรอบที่สามและเพลงติดลิขสิทธิ์จากคุณบิ๊กเกมนะครับ ใน map ที่ชื่อว่าอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาสร้างอยู่หลาย map เหมือนกันนะครับ เปิดมานะครับเขาเขานะครับเราจะอยู่ในหน้านี้นะครับ คือตอนแรกเราจะอยู่ในหน้านี้นะครับ โอ้ยเสียงอะไรดังขนาดนี้เนี่ย เราจะอยู่ในหน้านี้นะครับ ให้เราทำอะไรไปหน้านี้คือ เราต้องสร้างฐานกำบังครับผมโอ้ก็ว่าทำไม เขาทาสะสร้างอะไรกันนะครับ คือ เรานึกว่าสร้างอะไรกัน เพราะว่าเราดูไปแล้วนะครับ เราเราก็เลย คือทุกคนเราไม่งงครับ เพราะว่าเราดูไปแล้วดูจากช่องอื่นนะ แล้วก็ promo code เราเราบอกวิธีการเอาไปแล้วนะครับ คือ มันง่ายมากครับผม คือ promo code เราบอกวิธีการไปเอาไปแล้วนะครับ โอเค ไปกันดีกว่า <coughs> โอเค เดี๋ยวเราจะสร้าง ฐานกันดีกว่า โอเค แล้วก็สร้างแบบนี้ สร้างแบบนี้ สร้างแบบนี้ โอเค แล้วก็ เรียงชั้นขึ้นไป
หนังอะไรอ่ะ
ฮะ อย่าพูดไง โอเค โอเค
อะไร
โอเคนะครับ
อืม
คือตอนนี้เรามีตังค์อยู่หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแล้วก็เลเวลสิบเอ็ดนะครับ แต่เราเล่นในคอมนะเพราะว่าในโทรศัพท์ก็เล่นได้ครับ ก็นะครับ เดี๋ยวจะมาฆ่ากันพวกก็ยิงกันเมามันเลยเหรอ คือนี้ในโทรศัพท์มันจะเห็นได้ครึ่งหนึ่งนะครับ แต่ในในคอมนี่จะเห็นได้มากอุ้ยจำไม่ได้ยังไงหยุดพูดกันได้ไหม หยุดพูดกันได้ไหม โอเคนะมันก็จะมีคนยิงกันอย่างสนุกสนานที่จริงมันมันไม่ได้ฆ่าหรอกมันฆ่าซอมบี้กันนะ ซึ่งเราสามารถตายได้นะ เอ้ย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  ฆ่าไป loading เอื้อตายโดนซอมบี้ฆ่าเนี่ยครับกระโหลก อะไรก็ไม่รู้มามาอยู่ขอขอขอ คือมันสามารถพังได้นะแต่ว่ามันไม่ใช่พังเลยนะคะแต่มันจะพังได้นิดนึงนิดนึงมันก็พังเนาะ ซึ่งครับมันจะมีเวลาอยู่นานพอสมควรสักสามนาทีนะครับก็นานไหมนานมากนะครับ คือสามนาทีก็นานแล้วนะครับผม
ไม่นาน
คือเราต้องยิงพวกนี้ไปนะครับเรา เราตายแต่ว่าเราจะได้เงินนะเพราะว่าต้อง คือเราต้องเก็บตังค์อะเราไม่ได้เงินนะ นี่เหลือสองนาทีแล้วโอเค คือตอนนี้เล่นมาได้สักไม่กี่นาทีแล้วน่ะสักหนึ่งนาทีแล้วน่ะโอ้ยแต่ในคลิปแต่ในคลิปนี่สี่นาทีแล้วน่ะ เออ ตาย คือบอกได้เลยพอเราเล่นแบบนี้ทุกครั้งอ่ะมันต้องมันต้องเบื่อทุกครั้งอะครับเพราะว่าในแบบนี้เราไม่อยากมาอัดนะอันนี้ก็อยากเอามาอัดนะแต่ว่าอัดไม่ทัน เป็นคนอื่นเขาเขาเขาอัดไปก่อนแล้ว คือเรา เราอัดช้ากว่าเพื่อนเลยครับคือเราอัดช้ากว่าเพื่อนเลยครับ คือเราอัดช้ากว่าเพื่อนเลยครับ เพื่อนเพื่อนหนูหนูเขาอะน่ะ คือเราอัดช้ากว่าเพื่อนเพื่อนหนูหนูเขานะ เราอัดอัดช้าครับคือ อัดช้าตายเลยเอือ อย่างนั้นแหละค่ะวิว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  โอเคนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่เสียงอะไรละโอเค ตายซะ นี่คือเราฆ่าเล่นหลายครั้งไหมก็ไม่ได้หลายครั้งนะแต่เราเก็บเงินของคนอื่นฆ่าได้เยอะมาก ได้หลายครั้งมาก นี่ครับได้หนึ่งพันหนึ่งอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบห้าเลยครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เก็บได้สักครั้งเลย ตอนนี้นะ เอ้ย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 โอ้ย ก็ทำในแบบนี้ก็ ขอทำอีกสักสองนาทีแล้วกันนะ เดี๋ยวก็จบแล้ว เพราะว่าในแบบนี้เนี่ยมัน คือแบบ แบบ ในแบบนี้มันเล่นยากครับโหโอ้ยตายตายแต่ละ โหย ตายแต่ละรอบนี่มันตายแบบไม่คุ้นกันนะครับ อันนี้จะลงอ่าคือเราอัดในวันที่ สี่นะครับ แต่เราลงวันที่ห้านะครับ คือเราอัดวันที่สี่แต่ลงวันที่ห้านะครับ ไม่รู้ว่าอ่าคือเราลงตอน คือเราลงวันตอน เราลงวันที่สี่ตอนเที่ยงคืนนะครับ อันนี้เนี่ย หรือว่า อันนั้นกันเลยทั้งสองอันหืมตอนนี้ตายแล้วเนี่ยหืมเราน่าเราว่าน่าจะหมดเวลาไปตั้งครึ่งนาทีแล้วนะครับ อืมยังไม่ตายกันอีกหืมมากันเรื่อยๆเปล่าๆนี้แบบแบบนี้นี่มัน แบบนี้มัน เล่นได้ง่ายเลยเนี่ยแต่ว่าเราตายตลอดนะไม่ต้องกลัวนะไปสามแล้ว สองหนึ่ง หนึ่งครับ ศูนย์ครับ
ไม่รู้ยังไม่เคยรู้
โอเค
หายไปเลย เดี๋ยวเข้ากลับมา
โอเคแบบนี้ก็อาจจะแหลกหน่อยนะครับ คือเราจะทำการจิ้มแบบนี้ไปเลยเลยนะครับ คือเราไม่ทำเป็นฐานทัพหรอกนะครับคือเราทำแบบว่าทำมั่วๆครับ คือ เราไม่ก็ไม่อยากทำฐานทัพหรอกครับ คือเราก็ทำฐานทัพปกป้องตัวเองไว้นะครับ แต่ว่าเราทำแบบนี้จริงๆครับ คือเรานึกว่าฐานทัพมันทำได้แบบ
ไม่ได้บอก บอกไปแล้วก็จำเอาเองว่า
หยุดคุยกันได้แล้ว หยุดคุยกันได้แล้ว โอเค
เป็นอะไร
หยุดคุย
สบายเลยนะไม่เคยอยากเล่นยากเลย
คือเราอ่านหลายทีตอนนี้น่ะ
ลูกอะลูก ไม่รู้เลย พอไปส่งที่ส่งเรื่องนี้ ออกไปตอนตอนห้าทีทีโตแล้วนี่ไง อืม หนูว่าตอนตอนสองเราไม่สองเครื่องมาทำตามหนูไม่มีเงินผมก็เลยต้องสองเครื่องที่เรา มันใช้อยู่แต่ตอนนี้ไม่ใช้แล้วก็ไม่ค่อยบ่อยนะ ว่ามันตัว ตัว อืม
เคเรียบ โอ้ยท่านผู้ชมมันหล่น
พังไหมพังไหม
ไม่พังครับ โอเค มันหล่นเมื่อกี้อะ
ไอ้ยังตกแม่แตกพอดีนะ
แป๊บนึงครับ
ไม่ใช่คนทำแบบนั้น
ไม่เลยจริงลูกชาย
ตัวเดียวมันพัง
ทำอะไรก็ไม่เป็นทุกอย่างไงลูกโอ้ย
พังหมดแล้ว
ทำอะไรก็ไม่เป็นเลยน้องนี่ดู
พังหมดไม่โดนเลยโดนเลย
อืม
ขามันอะ
โอ้ย กลับหัว มันกลับหัวแม่ กลับหัวแป๊บนึงครับ
เอาหัวที่ไหนไม่กลับนี่ไง
ใครตกเนี่ยมันกลับหัวไปแล้ว
เอ้า เอ๊ะมันจะหลุดหรือวางดีๆจ้ะ
ขอบคุณมากเลยเพื่อน ที่ช่วยค่ายเราอะ <laughs> ทำหน้ายิ้มทำไมอะ คือในแมปนี้เนี่ยนะครับคือเมื่อกี้ มัน มันหลุดนะครับ โอ้โห